ทัตถมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก วันนี้ได้นำพาญาติโยมชุมชนคุณธรรมต้นแบบของวัดโคกเหล็ก ตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ได้น้อมนำเอาภัตตาหารเพล มาถวายน้องเณรที่ เรียน โรงเรียนปริยัติธรรม
จงสร้างบุญเป็นทุน
ซึ่งก็เป็นกำลังหลัก
ให้ตัวเรานี
ของพระพุทธศาสนา
้
ที่
สร้างบารมี
เยาวชนตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเพื่ออนาคตในิภายภาคหน้า
ชีว ตจะได้
ก็ขอเจริญพรขอบคุณญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มีส่วนร่วม
สดใส สร้างทางสวรรค์
ในการจัดทำเป็นขนมหรืออะไรต่างๆมาถวาย
หนทางไกลห่างอบา
วันนี้
ย
ก็ขอขอบคุณและก็ขอเจริญพ
หนุ่มสาวหญิงชา
ร
ย มั่นในองค์พระสัมมา จงทำดี ก่อนที่สิ้นลมหายใจ สมบัติมากมายเอาไปไม่ได้หรอกนะ